ทำดีๆ ขึ้นได้ปะไม่ได้เนาะ
ของตกแต่ง
ออกไปของตกแต่งโอเค ตรงนี้ก็คือเหมือนเป็นสวนนั่งเล่น ชิลๆธรรมดา
และ ในเมื่อเราเป็นเด็กกริฟฟินดอร์สิ่งที่เราจะทำก็คือ
หืม เฮ้ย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 เอามาก่อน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 
อืม
อย่าเพิ่งแพ้เสียงในหัวแป๊บนึง
แต่มันถ่ายรูปสวยนะมันแบบว่าสเก็ตภาพสวยนะดูบอกไว้ก่อนส่วนตรงนี้นะ
จะสเก็ตก็เข้าไปสเก็ตก่อนเลยอะฉันทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นแล้วกัน
<laughs>
แพ้เสียงในหัวไปแล้วหนึ่งคน
พี่หันหลังหน่อยได้ไหม พี่หันหลังไปทางนู้นหน่อยได้ไหม
หันหลังทางนู้นเหรอ
นู่นนู่นมองไปที่กระจกตรงนู้นเห็นไหม
อ่ะฮะฮะ อะไรอ่ะ เฮ้ย เอ้า
ฮะหายไปเลยเหรอ
หายไปไหนแล้วอ่ะ
อ้าว
<laughs> บอกแล้วว่าอย่าแพ้เสียงในหัวบอกแล้วว่าอย่าแพ้เสียง
ไม่
<laughs> ฉันว่าตกลงมาในพุ่มไม้นี่ขึ้นได้หรือเปล่าน่ะ หายไป
หาย
หายพุ่มไม้กินคนพุ่มไม้กินคนพุ่มไม้กินคนช่วยด้วยครับพุ่มไม้กินคน พุ่มไม้กินคน เอ้ยสวัสดีฮะสวัสดีฮะ
ก็ตะกี้ได้ยิน
พุ่มไม้กินคนพุ่มไม้กินคน
นะตึ๊บแล้วก็หาย
แล้วก็ <laughs> ฉันได้ยินเสียงอะไรวะฟึบ ได้ยินฟึบหันมาฉันก็คิดว่าอ๋อคงไปเดินตรงนั้นแหละ เอ้าหายไปเลยเอ๊ะหรือมันเป็นมิติมันเป็นมิติหรือเปล่าไปเราเดินไปทางนี้ก่อน
อ๋ออาจจะใช่อาจจะใช่
เอออาจจะเป็นมิติอาจจะเป็นมิติ